สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อนางสาวสุวิชาดา ราชสีห์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ครูจะมาพูดบรรยายในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มีด้านต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง ด้านการศึกษา สอง ด้านการแพทย์ สาม ด้านเศรษฐกิจ สี่ ด้านการเกษตร และ ห้า ด้านการสื่อสารนะคะ ค่ะสำหรับสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้คนเรามีความสะดวกสบายมากขึ้น เทคโนโลยีเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่พัฒนาตลอด จึงมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์มากขึ้นนะคะ ค่ะต่อไปเราไปดูประโยชน์และโทษของมันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีนะคะ หนึ่ง ทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอง ทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในสังคม สาม ทำให้เกิดสื่อการเรียนการสอนต่างๆมากขึ้น สี่ ช่วยในการปรับปรุงพืชให้มีความสามารถในการต้านทานแมลง ห้า ช่วยในช่วยในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ค่ะต่อไปเราไปดูโทษของมันกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับโทษของการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะคะ หนึ่ง การแพร่ภาพอนาจารบนเครือข่ายการล่อลวงเกมออนไลน์ สอง สิ้นเปลืองทรัพยากรเช่นน้ำมันแก๊สและถ่านหิน สาม เปลี่ยนสังคมชาวบ้านให้เป็นสังคมวัตถุนิยม สี่ ทำให้มนุษย์ขาดการออกกำลังกาย ห้า ทำให้เกิดปัญหาการว่างงานเพราะแรงงานใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคน หก ทำให้เด็กหมกมุ่นอยู่กับสื่อสังคมออนไลน์มากเกินไป อาจทำให้สายตาสั้นได้นะคะ ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ ใช้ให้เป็นและใช้อย่างมีสติโดยเฉพาะสื่อสังคมออนไลน์ สิ่งเหล่านี้มีทั้งด้านดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นครูจึงขอให้นักเรียนทุกคนใช้อย่างมีสติกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ